ครับชื่อ บุญช่วยทองบ่อเกิดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับปัจจุบันก็อายุ ห้าสิบห้า ปีที่อยู่ สามสิบหก หมู่ สอง ตำบลช่อระกา อำเภอบ้านเหลื่อมครับเป็นศูนย์สปก.อำเภอบ้านเหลื่อมเป็นศูนย์หลักปัจจุบันก็ทำหน้าที่หลายตำแหน่งครับส่วนมากจะเป็นอาสาในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในหน่วยงานต่างๆครับแล้วก็ที่เพิ่มมาก็จะเป็นของสมาชิกสภาเกษตรจังหวัดนครราชสีมาที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็อาสาในหน่วยงานต่างๆเยอะครับแล้วแต่หน่วยงานที่จะให้ช่วยเหลือต่างๆเข้ามาเช่นของมหาดไทยก็ไปครับกระทรวงศึกษาก็ไปครับทุกหน่วยงานก่อนที่จะมาเป็นศูนย์ที่มาอยู่ในอำเภอบ้านเหลื่อมครับก็เลี้ยงงัว ครับเลี้ยงงัวแต่ว่าก็ไม่มีที่ที่เป็นของส่วนตัวเราต้องเช่าเขาแล้วก็รับจำที่เมื่อก่อนนี้เขาเรียกจำที่เนาะเพราะว่าเราไม่มีที่ก็มาอยู่ประมาณสักสองสามปีก็เริ่มที่จะหาซื้อที่เพราะว่าเริ่มแรกก็เลี้ยงงัวครับเลี้ยงงัวเป็นหลักแล้วก็เริ่มขยับขยายหาซื้อที่ก็ซื้อมาทีละแปลงละแปลงคือที่ตั้งศูนย์นี่จะเป็นแปลงที่หนึ่งครับแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองที่สามมาเรื่อยๆเริ่มซื้อสะสมมาประมาณ ห้าหก ครั้งครับตอนนี้ก็มีประมาณเกือบประมาณสี่สิบไร่ครับก็พอที่จะเลี้ยงวัวทำการเกษตรต่างๆแต่ก็เมื่อเริ่มแรกก็เน้นอยู่นะครับเน้นที่จะทำเกษตรปลอดภัยอยู่แล้วครับเช่นการทำนาแล้วก็ไม่ใช้เน้นในการใช้ปุ๋ยเคมีครับอาจจะใช้นิดหน่อยในช่วงเริ่มแรกแล้วก็เริ่มลดน้อยลดน้อยลงแต่ในส่วนของการใช้สารเคมีคือไม่ใช้เลยพอเริ่มเป็นศูนย์สปก.ก็มีหน่วยงานของเกษตรอำเภอครับก็มาติดต่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพราะว่าก่อนหน้านั้นอยู่แล้วก็ทำการเกษตรอยู่แล้วคราวนี้ก็มีทางเกษตรตำบลเกษตรอำเภอก็เข้ามาดูแล้วก็คงจะเห็นแววแล้วมั้งครับที่จะเป็นศูนย์ได้ครับแล้วก็มาติดต่อเป็นศูนย์เรียนรู้ก็มีการอบรมเนาะช่วงนั้นจะมีการอบรมบ่อยมากช่วงปีแรกๆครับแล้วก็เดินทางบ่อยที่จะไปศึกษาหาความรู้ในส่วนต่างๆของหน่วยงานต่างๆไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นพัฒนาที่ดินประมงสำนักงานเกษตรเดินทางบ่อยมากครับไปทุกจังหวัดแล้วก็สะสมประสบการณ์เนาะที่เราไปอบรมไม่ว่าจะเป็นการเป็นวิทยากรการเป็นอะไรทุกหน่วยงานนะครับที่เข้ามาแล้วก็พอเราได้ความรู้มาเราก็มาปรับปรุงในพื้นที่ครับเมื่อเราปรับปรุงเสร็จปั๊บเราก็เริ่มที่จะถ่ายทอดให้เกษตรกรครับเพราะว่าในหน่วยงานต่างๆเขาก็เริ่มมาอบรมใช่ไหมครับอบรมถ่ายทอดให้เกษตรกรแล้วก็มาเป็นวิทยากรมั่งมาเป็น ต้นแบบให้เขานะครับที่เอาความรู้มาแล้วก็เราทำเองด้วยครับถ่ายทอดได้ความรู้ต่างๆประสบการณ์ที่เราเคยทำมาครับกิจกรรมในศูนย์ก็ที่ทำหลักๆก็คือด้านข้าวครับเพราะว่าเป็นศูนย์ศพกด้านข้าวศูนย์ศพกด้านข้าวทำอะไรมั่งก็คือเริ่มตั้งแต่การผลิตการเตรียมดินทุกอย่างนะครับจะมีการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักการทำปุ๋ยหมักการทำน้ำหมักใช้การใช้สารชีวพันธุ์เพราะว่าที่นี่จะเน้นการผลิตข้าวในรูปแบบของอินทรีย์เป็นหลักในส่วนของการทำข้าวตอนนี้ก็จะได้มาตรฐานอินทรีย์ครับของ Organic Thailand แล้วก็ เค โอ เอส ที่เราได้มาแล้วก็ในส่วนของการลดต้นทุนแล้วก็การเพิ่มผลผลิตก็ได้เป็นที่น่าพอใจครับตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ถัดมาก็คือการแปรรูปข้าวสารครับจากราคาโลละไม่กี่บาทเราก็เพิ่มมาได้โลละ สี่สิบห้าสิบ บาทนี่ก็อยู่ได้แล้วครับแล้วก็ขายเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยครับเพราะว่าขออนุญาตถูกต้องจากศูนย์วิจัยโนนสูงครับในส่วนของการทำประมงนี่แล้วก็เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนปลากรายแล้วก็เลี้ยงกุ้งก้ามกรามด้วยไม่เน้นขายครับเน้นแบบเอามาไว้ทานในครอบครัวครับแล้วก็ให้เขามาเรียนรู้ด้วยในส่วนของ การทำปศุสัตว์หลักๆก็คือการเลี้ยงโคเนื้อครับจะมี ทั้งโคเนื้อลูกผสมแล้วก็โคเนื้อเลือดร้อยครับโคบามันเลือดร้อยครับด้านการประสบผลสำเร็จคือจากการที่ไม่มีอะไรเลยก็ได้จากงัวนี่แหละครับเป็นหลักจากที่ไม่มีที่ก็ได้ครับแล้วก็ในด้านของฐานะครอบครัวการส่งลูกเรียนอะไรเงี้ยครับก็ได้จากการขายงัวเป็นหลักเหมือนกันนะครับจนลูกตอนนี้ก็ได้รับราชการเป็นครูครับส่วนในทางด้านพืชก็จะมีปลูกผักสวนครัวครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพาะเลี้ยงแหนแดงครับเพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาแล้วก็ ทำเป็นปุ๋ยในนาข้าวได้ด้วยครับเน้นการลดต้นทุนเป็นหลักครับครับในส่วนของการเชื่อมโยงตอนนี้ก็มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่มาใช้สถานที่เป็นที่ศึกษาดูงานใช้เป็นที่อบรมส่วนของการเป็นวิทยากรก็ไปเป็นวิทยากรของพัฒนาชุมชนครับในระดับอำเภอในระดับจังหวัดและก็ในส่วนของกศน.ก็ไปเป็นวิทยากรในการอาชีพต่างๆครับและในส่วนของทางอำเภอก็ไปเป็นวิทยากรในโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขทุกหน่วยงานนะครับที่ติดต่อเข้ามาครับในส่วนของการประสบความสำเร็จที่เป็นศูนย์สปก.ครับหลักๆก็คือได้ถ่ายทอดความรู้ได้เป็นศูนย์เรียนรู้ครับแล้วก็ที่นำมาใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับในครอบครัวโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นหลักในส่วนของเกษตรกรเราต้องหาความรู้ใน ในสิ่งใหม่ๆครับเพราะว่าตอนนี้มัน หลายๆอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับเกษตรกรต้องไปหาความรู้ต้องขยันเข้าศึกษาดูงานศึกษาการอบรมการเรียนรู้ต่างๆจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยครับไปขอการแนะนำจากหน่วยงานต่างๆของภาครัฐได้หมดทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ในครอบครัวของเราเน้นเกษตรปลอดภัยนะครับการไม่ใช้สารเคมีการลดต้นทุนการผลิตการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเป็นหลักแค่นี้ก็น่าจะอยู่ได้แล้วครับ